ก็คุยกับทีมงานกับอาจารย์เบนซ์กับหลายๆท่านนะครับเขาบอกว่าไลฟ์สดแล้วเนี่ยควรจะให้ความรู้ด้วย เราก็ จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะเราก็จะบอกว่านำบทความเนี่ยมาอ่านให้ฟังว่ามีอะไรยังไงบ้างเกี่ยวกับทาง พระพุทธศาสนาเนาะ ตามคติความเชื่อแนวทางหลวงปู่ดู่หลวงตาม้านะครับ บทความแรกเลยที่จะ มาอ่านให้ฟังแล้วก็จะมาเรียบเรียงให้ฟังว่ามีอะไรยังไงกันบ้าง นะครับ ที่เราสงสัยกันหลายๆคนเนี่ยก็สวดกันอยู่บทพระคาถามหาจักรพรรดิ แต่ไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับเราก็จะ มาชี้แจงแถลงไขให้ฟังนะครับว่า พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยคืออะไร พระเจ้าจักรพรรดินะครับก็คือ จักรพรรดิผู้ปกครองทวีปทั้ง4นะครับในความเชื่อของพระพุทธศาสนา เป็นผู้รักษาศีลเป็นธรรมราชาธรรมราชาก็คือราชาผู้มีคุณธรรมนะครับปกครองด้วยทศพิธราชธรรมทศพิธราชธรรมก็คือธรรมแห่งพระราชา10ประการนะครับแปลออกมาได้ ก็ลองไปหาดูแล้วกันเนาะคล้ายๆกับบารมี10ทัศแหละแต่ว่าจะมีข้อปีกย่อยแตกต่างกันไปนะครับ มีพระโอรสนับพันไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ปรารถนาสงครามไม่ประสงค์เครื่องบรรณาการพระเจ้าจักรพรรดิมีแต่ผู้เคารพนับถือพระเจ้าจักรพรรดิเป็นผู้มีบุญญาธิการมากนะครับพระเจ้าจักรพรรดิ มีลักษณะของมหาบุรุษเช่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้านะครับ แต่ทรงเลือกปกครองแผ่นดิน ก็ตอนเจ้าชายสิทธัตถะก็เหมือนกันนะครับตอนที่เขาให้พราหมณ์เนี่ยมาดู ตอนที่เกิดมานะเขาก็พ่อเขาก็กษัตริย์เนี่ย พ่อของเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเขาก็เรียกพราหมณ์มาดู ให้มาทำนายทายทักเนี่ยว่ามีอะไรเป็นยังไงบ้าง ก็มีพราหมณ์พวกหนึ่ง ก็จะบอกว่าจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเห็นไหมแต่มีพราหมณ์แค่หนึ่งคนก็บอกว่าจะได้ออกบวช ก็คือพระญาโกฏัญญะ นะครับ ยามใดที่พระพุทธศาสนาเนี่ย ที่มีพระพุทธศาสนาก็คือมีพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้นะครับพระเจ้าก็ทรงช่วยบำรุงอุปถากพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกแล้วก็ช่วยเผยแผ่พระธรรมนะครับแต่ยามใดที่ไม่มีพระพุทธศาสนาพระองค์ก็จะรวบรวมผืนแผ่นดินเป็นปึกแผ่นนะครับให้คนเนี่ยได้รู้สึกว่า ถูกปกครองโดยธรรมนะครับสั่งสอนประชาชนทั้งมวลพระเจ้าจักรพรรดิทรงขยันในการสร้างบารมีมากถึงแม้จะเป็นพระเจ้าพระมหาจักรพรรดิแล้วก็ยังทรงสร้างบารมีไม่หยุดหย่อนนะครับ ความพิเศษของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมีอยู่ตามดังนี้นะครับผม เดี๋ยวรอรถไฟไปก่อน บีบได้จังหวะพอดีเลยรถไฟ ความพิเศษของพระเจ้าจักรพรรดินะครับก็คือ 1. พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมีพระวรกายงดงามยิ่งกว่ามนุษย์ใดๆก็คือมีลักษณะของมหาบุรุษเหมือนพระพุทธเจ้านะครับ 2. พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมีอายุยืนกว่ามนุษย์ใดๆ
ครับ
อายุยืนพระชนมายุยืนนานมาก 3. แล้วพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย มีอาพาธน้อยเจ็บป่วยได้ยากกว่าคนทั่วไปนะครับ 4. แล้วพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาแม้แต่เทวดาก็ยังเกรงใจนะครับผม บอกไปแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะก็ติดตามฟังแล้วกันความพิเศษของพระเจ้าจักรพรรดิเสร็จแล้วพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะเขามีของวิเศษด้วยนะ มีของวิเศษ7อย่างนะครับเขาเรียกว่าสมบัติจักรพรรดิ7ประการนะครับผมได้แก่ 1จากแก้วนะครับจากแก้วเมื่อผู้ที่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเนี่ยพระองค์ก็ทรงรักษาศีลอุโบสถนะครับชำระจิตใจให้สะอาด ทรงทำสมาธิจากแก้วก็บังเกิดขึ้นนะครับทำจากโลหะมีค่าส่องสว่างไสวไปเลยพาพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็เสนาบดีเนี่ยลอยไปยังประเทศต่างๆในทวีปทั้ง4ประเทศต่างๆก็ยอมสมาวิภักดิ์โดยไม่ต้องสู้รบนะครับเพราะว่าบารมีผิดกันว่างั้นเถอะ เมื่อจะถวายเครื่องบรรณาการพระเจ้าจักรพรรดิก็ทรงไม่รับนะครับแต่พระเจ้าจักรพรรดิจะ ประทานศีลห้าให้นะครับศีลห้าให้ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ช้างแก้ว ช้างแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยเป็นพญาช้าง มีชื่อว่าอุโบสถ สีขาวเผือกสง่างามมีฤทธิเดชสามารถเหาะได้คล่องแคล่วว่องไว ฝึกหัดได้เองสามารถพาพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยไปรอบชมพูทวีป จรดขอบมหาสมุทรได้ตั้งแต่เช้ารุ่งกลับมาทันเวลาเสวยพระกยาหารเช้าคิดดูดิ
ครับ
ไปสุดขอบเลยทวีปแล้วก็กลับมา
ไกล
กินข้าวเช้าทันน่ะว่างั้นเถอะเร็วกว่าเครื่องบินเจ็ตอีกนะครับ ม้าแก้วอย่างที่3นะครับม้าแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย เป็นพญาม้ามีชื่อว่าวลาหกะ มีชื่อนะครับไม่ใช่จะไปบอกช้างแก้วม้าแก้วอย่างเดียวเขามีชื่อนะครับผมวลาหกะเป็น อัศวราชผู้สง่างามขนงามมีหางเป็นพวงตรงปลายคล้ายดอกบัวตูมมีฤทธิ์เดชห่อเหินเดินบนอากาศได้ คล่องแคล่วว่องไวฝึกหัดได้เองสามารถพาพระเจ้าจักรพรรดิไปรอบชมพูทวีปจรดขอบมหาสมุทรได้ตั้งแต่รุ่งเช้าก็กลับมากินข้าวเช้าทัน อย่างที่4นะครับมณีแก้ว มณีแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นแก้วมณีเปล่งแสงสุกสกาวใสแวววาวยิ่งกว่าเพชรนะครับ เปล่งรังสีแสงสว่างไสวโดยรอบถึง1โยชน์1โยชน์เนี่ยคือเท่าไหร่อาจารย์เบนรู้ไหม
หนึ่งโยชน์คือวัดค่าไงครับ
1 โยชน์คือ16 กิโลเมตรนะครับ1โยชน์เนี่ยวัดเป็นหน่วยปัจจุบันคือ16กิโลเมตรก็คือคิดดูสว่างไสวไป360องศา16กิโลอ่ะ คอยบันดาลความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างให้เกิดขึ้นดึงดูดสมบัติทั้งหลายมาให้ สามารถเลี้ยงคนได้ทั้งชมพูทวีปโดยไม่ต้องทำมาหากินนะครับ เมื่อพระมหาจักรพรรดิทรงทดลองแก้วมณีกับกองทัพโดยติดแก้วมณีไว้บนยอดธงนำทัพแก้วมณีก็เปล่งแสงสว่างไสวทำให้กองทัพเดินทางได้สะดวกสบายเหมือนเดินทัพในเวลากลางวันนะครับผม ถ้าไม่มีการสู้รบเขาจะมีกองทัพทำไม
ป้องกันไว้ปะครับ
มีเอาไว้เขามีเอาไว้เขามีเอาไว้เขามีไว้เสริม
ครับ
เขาเรียกว่าแสดงแสนยานุภาพ หลายคนบอกว่าไม่มีรบหรอกจะมีกองทัพไว้ทำไม ก็แสดงแสนยานุภาพไงใช่ไหม
ครับ
นางแก้วนะครับอย่างที่ห้านางแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยเป็นหญิงที่มีบุญญาธิการรูปร่างน่าดูชมผิวพรรณเปล่งปลั่งผ่องใสสวยงามกว่ามนุษย์ทั่วไปนะครับพูดจาสุภาพไม่โกหกมีกลิ่นดอกบัวหอมฟุ้งออกจากปาก บางคนมีกลิ่นปากเหม็นนะแต่ถ้าเป็นนางแก้วพระเจ้าจักรพรรดิ ปากจะหอมนะครับมีกลิ่นจันหอมรอบกายฟุ้งตลอด นางแก้วเป็นผู้คอยปฏิบัติพระเจ้าจักรพรรดิอย่างไม่ขาดสายตื่นก่อนนอนที่หลังพระเจ้าจักรพรรดินะครับคอยรับฟังคำสั่ง แล้วก็มีสิ่งพิเศษอย่างหนึ่งเวลาอากาศร้อนนางแก้วจะตัวเย็นเวลาอากาศเย็นนางแก้วจะตัวอ่อนจะตัวอุ่นจะตัวร้อนเวลาพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยได้นอนอิงแอบแนบกายอากาศก็จะพอดีพอดีเห็นไหมสุดยอดนะนางแก้วไม่ใช่ธรรมดานะ ขุนคลังแก้วนะครับข้าบดีแก้วหรือขุนคลังแก้วเนี่ยสามารถนำทรัพย์สินมาให้แด่พระเจ้าจักรพรรดิได้ขุมทรัพย์อยู่ที่ไหนก็รู้ไม่หมด หาเงินได้จากไหนก็เห็นไม่หมดวิธีการทำการค้ามีสมบัติผุดออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับขุนพลแก้วขุนพลแก้วเนี่ยส่วนมากก็จะเป็น ลูกคนโตของพระเจ้าจักรพรรดินะครับเป็นขุนศึกคู่ใจ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์มีความเฉลียวฉลาดรู้สิ่งใดควรหรือไม่ควรนะครับคอยให้คำปรึกษาตลอดเวลานะครับ รู้แล้วว่าพระเจ้าจักรพรรดิมีอะไรบ้าง แต่รู้ไหมทำยังไงถึงจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ
ยังเลยครับ
หลายคนนะอยากเป็นจังพระเจ้าจักรพรรดิ อยากเป็น พระโพธิสัตว์อยากเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ดีชั่วยังแยกแยะไม่ได้เลยอาจารย์เบนซ์
ครับ
คนดีคนไม่ดียังไม่รู้เลยว่าจะต้องทำยังไง
ครับ
อะไรดีอะไรไม่ดียังแยกไม่ออกเลยใช่ไหม
ครับ
พูดถึงน้ำพริกเขายังบอกว่าเป็นอะไรอยู่เลยนรก
นรกน้ำพริกนรก
พูดถึงนรกยังบอกว่าเป็นน้ำพริกอยู่เลย และยังอยากจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พวกนี้ไร้สาระอ่ะฟังต่อนะครับ อันนี้ส่งผลบุญเนี่ยที่ทำให้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะครับผมทำบุญทำทานด้วยจิตใจงดงาม เป็นเจ้าในงานทอดกฐินเป็นเจ้าภาพในงานสร้างวัดพระอุโบสถพระวิหารพระพุทธรูป เป็นประธานในการเทศนาธรรมการสังคายนาพระไตรปิฎกนะครับบูชาเจดีย์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญเมตตาจิตตลอด7 ปีนะครับวันนี้ก็จบเรื่องพระเจ้าจักรพรรดิเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะฟังเรื่องอื่นต่อนะฟังไปเรื่อยๆนะครับอ่ะ เดี๋ยวขอด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยเพราะว่า เจ้าหน้าที่ จากฟาร์มปลาคาร์ฟเขามารออยู่นะครับเดี๋ยวเราจะย้ายปลาคาร์ฟตัวใหญ่ ตัวน้อยเนี่ยไปฝากไว้ที่บ่อเขาแล้วก็ หัวหน้าทินเนี่ยเขาจะทุบทำบ่อใหม่เนาะแล้วก็จะทำราวกั้นดีๆแล้วก็จะทำ กันเด็กตกครับดูหลายทีแล้วเด็กชอบมานั่งขอบบ่อแล้วก็ชะเง้อบ่อมันลึกนะครับบ่อมันลึกประมาณ2 เมตรเนาะ
ครับ
บ่อมันลึกประมาณ2 เมตรนะครับที่จะทำใหม่เนี่ยก็ต้องจัดการดีๆหน่อยอ่ะขอแบบรีบเร่งรีบเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าอาคารหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนั่งแผ่เมตตาบารมี อยู่ที่ตาคลีตอนนี้นะครับก็มีโครงการใหญ่ ที่บอกบุญอยู่3โครงการนะครับในนี้กำลังจะเป็น4โครงการเร็วๆนี้นะครับเมื่อเช้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บริษัทลิฟต์เนาะได้เข้ามาวัดแล้วนะครับได้เข้ามาวัดแล้วก็กำลังไปตีราคาอยู่นะครับถามคร่าวๆแล้วประมาณ 1,500,000 บาทลิฟต์ขึ้นชั้น2นะครับตรงเนี้ย ลิฟต์ขึ้นชั้น2นะครับประมาณนะครับประมาณแต่อาจจะเกินนั้นว่าต้องดูวัสดุด้วยนะครับแต่ไม่มีน้อยกว่านั้น
ไม่มี
ไม่มีถูกกว่านั้นนะครับมีแต่แพงกว่านั้น ก็คือเลือกวัสดุจะเป็นกระจกจะเป็นอลูมิเนียมจะเป็นสแตนเลสจะเป็น แบบไหนก็เดี๋ยวค่อยดูกันอีกที เหนื่อยใจเลยฟังราคาแล้วเหนื่อยใจอ่ะ ข้างบนนะครับเราบอกบุญป้ายเท้าจตุโลกบาลทั้ง4อยู่ทั้ง4มุมก็มีท้าวเวสสุวรรณท้าววิรูณปักท้าววิรูณหกท้าวทัตตรสนะครับ กองบุญละ 10,000 บาทได้ติดชื่อที่บริเวณกำแพง ข้างๆป้ายคาถามหาจักรพรรดิใหญ่ที่สุดในโลกตรงนี้นะครับ กองบุญที่2ที่บอกบุญอยู่วันนี้ขอแบบรีบๆเลยนะครับกองบุญที่2ที่บอกบุญอยู่ก็คือในส่วนบันไดนาคนะครับเราจะทำนาค3เศียรทั้งหมด4ตระกูลตอนนี้เขาปั้นอยู่ที่บ้านใกล้จะได้จ่ายตังค์งวดที่2แล้วนะครับก็คือเศียรที่2มีวิรุณปัก
ครับ
เท้า มีตระกูลวิรุณปักเนาะมีตระกูลไก่สีทองนะวิรุณปักนะ
ครับ ไก่สีทอง
ไก่สีเขียวละ
เอราปะทะ
เอรปถะนะครับกายสีรุ้งสัพยาปุตตานะครับกายสีดำก็คือกันหาโคตมะเป็นนาคสามเศียรนะครับนาคที่นี่จะพิเศษเลยบันไดนาคเนี่ย แต่ละตระกูลไม่เหมือนกันเลย ลักษณะรูปร่างรูปทรงไม่เหมือนกันเลยนะครับ สีก็ไม่เหมือนกันเลยเป็นนาคสามเศียรที่ จะเด่นที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ทำมาผมจะบอกให้เป็นทำสีด้วยนะแต่ว่าจะไม่เหมือนกันเลยนะ ดูได้นะครับแต่ละมุมแต่ละเหลี่ยมเนี่ยที่เนี่ยสวยงามงดงามนะครับเดี๋ยวจะขยับให้ดูได้เนาะ ตามนี้แล้วกันนะครับ ส่วนที่3ที่บอกบุญอยู่ก็คือกำแพงเมืองโบราณนะครับตอนนี้ก็ไล่ติดตั้งแล้วก็ไล่เก็บงานอยู่เดี๋ยวเขาก็จะฉาบเก็บฉาบเก็บฉาบเก็บนะครับแล้วก็เมื่อเสร็จแล้วจะทำสี ตอนนี้นะครับก็บอกบุญอยู่กำแพงละ 120,000 บาทนะครับท่านเจ้าภาพก็จะได้รับ สมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิหน้าตัก9นิ้วปิดทองคำแท้1องค์นะครับผม1องค์ ก็สวยงามแล้วก็ได้ติดชื่อนะครับ ช่วงละ5 เมตรนะครับเนี่ยมีทั้งหมด20ช่วง20ช่วงก็คือ20เจ้าภาพนะครับใครสนใจจะร่วมบุญก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยตอนนี้มีเจ้าภาพแล้วเท่าไหร่4เจ้าภาพรับอีก16เจ้าภาพนะครับผม ถามมาว่า ติดชื่อไม่ถึง20ชื่อได้ไหม ก็ได้อะจะติด2ชื่อก็ได้ติดครึ่งชื่อก็ได้นะครับขอให้เป็นเจ้าภาพมาแล้วกัน ใกล้จะเสร็จเต็มที่แล้วนะครับเมื่อเสร็จด้านบนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำพิพิธภัณฑ์ในส่วนด้านบนเนี่ยจะทำพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพระศาสนานะครับการแผ่ศาสนาแล้วก็นิกายต่างๆรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าจักรพรรดิ แบบที่อ่านไปให้ฟังเมื่อกี้แหละส่วนด้านล่างนะครับที่ใหญ่ๆโตๆกว้างขวางเนี่ยเราจะทำระเบียงวิหารคดนะครับล้อมรอบส่วนตรงกลางเนี่ย จะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดูหลวงตามานะครับก็ รอติดตามตอนต่อไปแล้วกันเพราะว่า ก็ทำทุกวันนี่แหละยัง ให้ดูเห็นทุกวันนี่นะครับก็ใกล้จะเสร็จเต็มที่แล้ว ตอนระหว่างที่เราจะลงมือทำนะเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ครบรอบ2 ปี 2 ปีในการตอกเสาเข็มเริ่มโครงการนะครับ จากวันนั้นจนถึงวันที่องค์หลวงปู่เสร็จนะครับใช้เวลาแค่1 ปีกับอีก5 เดือนมั้ง
ครับ
นะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ2 ปีพอดี2 ปีพอดีนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนี่แหละทำให้ดูเห็นทุกวันนะครับทำให้ดูอย่างจริงจังแล้วก็ ทำให้ดู ด้วยใจที่ศรัทธาแล้วก็มุ่งมั่นนะครับไม่มีเกี่ยงงอนว่าอย่างนั้นไอ้นี้คนนี้อย่างงู้นคนนั้นอย่างนี้ ไม่เคยเสียเวลาหยุดฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าหยุดฟังปุ๊บมันชะงักมันเสียเวลา
ครับ
เพราะว่า ไม่ฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นนะครับเราก็เลยทำได้ ไปได้ขนาดนี้นะครับอ่ะแล้วก็วันที่19เนาะมีงานบุญ อะไรอาจารย์
หล่อสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิเป็นการภายในครับ
หล่อสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิองค์ที่
87 ครับ
87นะครับเป็นการภายใน นะครับไม่อนุญาตให้คนนอกเข้านะครับผม แบบนี้นะครับนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เป็นการภายในนะครับทั้งหมด199 องค์เนี่ยตอนนี้เขาไล่ทำสีจะเสร็จแล้วเขาบอกบุญอะไรอยู่บ้างพระเนตร 2,000 อุณาโลม 2,000 นะครับใครสนใจจะร่วมบุญก็แจ้งได้เลยเดี๋ยวข้างหลังนี้ก็จะงดงามสวยงามอลังการนั่นแหละดูกันไปเรื่อยๆทำกันไปเรื่อยๆนะครับมีในส่วนไหนอีกนะ
มีส่วนพระจักรพรรดิ
วันที่ 19นะเมษายนนะองค์ที่87 นะครับ
87
เขาไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้านะครับเพราะว่าตอนหล่อองค์ที่86เนี่ยก็มีคณะกรรมการ ช่างเนี่ยมาหล่อประมาณสัก20คนได้เนาะ ประมาณ10กว่า20คนเนี่ยประมาณเนี้ย มีคนโทรแจ้งนะครับมีคนโทรแจ้งทางราชการว่า ชุมนุมคนเกิน20คน เสี่ยงต่อการเป็นโรคโควิดแล้วก็ ให้เจ้าหน้าที่อะไรมาตรวจจะมาวุ่นวายกันไปหมดนะครับก็เลยป้องกันขอไว้ตามนี้แล้วกันอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ วันนี้ขออนุญาตรีบแป๊บหนึ่งเนาะรีบแป๊บหนึ่ง รีบแป๊บหนึ่งรีบแป๊บหนึ่ง ใครมาเอ่ย
ของบริษัทเครื่องกาแฟ
เอาเหรอ ดูไหม ก็ตามนี้นะครับถนนก็ บอกบุญอยู่เหมือนกันใครจะร่วมบุญปิดยอด 200,000 บาทก็ได้นะครับ ตอนนี้แมงผู้คำยังเหลือไหมอาจารย์เบนซ์
ยังเหลือแค่ไม่ถึง 15 ตัวครับ
ไม่ถึง15ตัวนะครับ ก็ จะปิดยอดปิดบุญปิดอะไรกันตามนี้แหละ ดูเอาแล้วกันนะครับผมงดงามสวยงาม
ฉัด
บอกบุญฉัตรด้วย 25,000
ครับผม ฉัดก็ยังรับอยู่นะครับ
ฉัตรก็ยังรับนะครับ
ตอนนี้
แล้วมีอะไรอีกฝากอะไรอีกไหมอ่ะ
ฝาก สมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดินะครับองค์ที่ยังไม่มีเจ้าภาพนะครับ มีองค์ที่25ครับ30 31 35 37ร่วมบุญองค์ละ 100,000 บาทเป็นพระเจ้าทันใจครับสามารถติดต่อได้ที่ผมโดยตรงนะครับ หรือว่าโทรได้ที่ 0954745466 ครับผม
สาธุนะครับก็ตามนี้แล้วกันวันนี้อย่างที่บอกแหละขอแบบรีบๆนิดนึงพอดีเจ้าหน้าที่เขามา ย้ายป่านะครับต้องไปดูเขานะครับก็สาธุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะ